สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านพบกับ Puily Free Plant นะคะ วันนี้จะมาแยกอโลฮ่าออกจากต้นแม่นะคะ เพราะรู้สึกว่าตอนนี้น้องใกล้จะเต็มกระถางแล้วค่ะ ต้นแม่เขาก็คือ แยกไม่ออกแล้วนะคะ อันไหนต้นแม่ต้นลูกนะคะ มัน ตอนนี้มันใกล้จะเท่ากันหมดแล้วค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านพบกับ Puily Free Plant นะคะ วันนี้เราจะมาขยายพันธุ์ Colocasia โลฮ่านะคะ ซึ่งตอนนี้ลูกของเขาเนี่ยจะโตทันต้นแม่แล้วนะคะ ตอนนี้แยกไม่ออกแล้วค่ะ อันไหนต้นแม่ต้นลูกเนาะ มีความแบบลูกดกมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการแยกกันนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ เราจะมาเริ่มแซะกันเลยนะคะ เรานะคะเอาปลายมีดเข้าไปชิดๆตัวต้นแม่ของเขานะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ทำการกดลงไปเลยนะคะ แบบนี้นะ กดลงไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ด้านนี้ก็เหมือนกัน กดลงไปเลย โอเค น่าจะได้แล้วนะคะ หลังจากที่เราแซะเขาแล้วนะคะ เราก็จะเอาเขาออกมา ล้วงลงไปแบบนี้นะคะ พยายาม ดึงรากของเขาขึ้นมาให้ได้เยอะที่สุดนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ โอเค ต้นที่หนึ่งผ่านไปค่ะ ลงมีดไปเลย ได้มาแล้วค่ะ นี่นะคะ ได้มาแบบนี้นะคะ และนี่ก็คือสูตรดินที่เราใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะมีมูลไส้เดือน1ส่วน มะพร้าวสับ1ส่วน ขุยมะพร้าว2ส่วน แล้วก็ดินหมัก1ส่วนนะคะ เราก็จะได้ดินนะคะออกมาในลักษณะอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวไปดูวิธีการปลูกกันเลยค่ะ เราจะมาเริ่มชำน้องกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะรองก้นกระถางด้วยมะพร้าวสับนะคะ แล้วเราก็จะมาใส่ดินค่ะ ที่เราเตรียมไว้เนาะ ใส่ดินลงไปเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาเจาะรูตรงกลาง นะคะ โอเค นี่นะคะ เราก็เอาน้องใส่ลงไปแบบนี้นะคะ จัดเรียงรากให้ดีนะคะ โอเค กดกดก็พอนะคะ ไม่ต้องไปกดเขาแรงมากนะคะ เดี๋ยวตัวโคนเขาจะช้ำนะคะ แล้วเขาก็จะฟื้นตัวยากนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เติมดินให้น้องอีกหน่อย นี่ค่ะท่านผู้ชมก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ต้นที่1เสร็จแล้วค่ะ หลังจากที่เราชำน้องเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาน้องมาวางไว้ในถาดที่เราได้เตรียมน้ำไว้นะคะ เพื่อที่จะล่อรากน้องนะคะ แล้วเราก็จะรดน้ำค่ะ รดน้ำด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ น้องก็จะฟื้นตัวได้เร็วขึ้นนะคะ ท่านผู้ชม โอเคค่ะ เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะสำหรับ การขยายพันธุ์โคโลคาเซียอโลฮาของเรานะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ